สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ อยู่ในภาวะวิกฤตการณ์โควิดนะครับแล้วก็เรื่องของ มลพิษนะครับโดยเฉพาะ PM สองจุดห้า นะครับก็ยังไม่ได้ส่างซาไปไหนนะครับเพียงแต่ว่า โอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นข่าวนะแต่ว่าพอเราเข้ามาเช็คข้อมูลนะฮะเรื่องของ ค่าของมลพิษต่างๆมันมีความเข้มข้นมากขึ้นแค่ไหนนะฮะโดยเฉพาะ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาช่วงที่อากาศเย็นลงนะฮะปรากฏว่า ค่าของ PM สองจุดห้า นะครับก็คือฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยนะฮะรวมถึงค่าของ pm สิบ ก็คือฝุ่นละอองขนาดใหญ่นะฮะต่างๆเหล่านี้ ปรากฏว่ามันมีค่าที่สูงมากขึ้นนั่นหมายความก็คือก็อาจจะเสี่ยงต่อสุขภาพโดยเฉพาะระบบหายใจของเรา นะทีนี้จะทำอย่างไรล่ะฮะที่เราจะสามารถเช็คได้ว่า มลพิษนะครับโดยเฉพาะ PM สองจุดห้า นะครับใน โซนหรือว่าอยู่ในย่านที่เราจะเดินทางไปหรือว่าเราทำงาน นะไม่ว่าจะเป็นในเขตเมืองเขตอุตสาหกรรมต่างๆหรือว่าบนถนนหนทาง ตามพื้นที่ที่เราไปใช้ชีวิตในการทำงานหรือว่าการเดินทางที่เราต้องผ่านไป นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อที่เราจะ มีวิธีการหาวิธีการในการป้องกันตัวเองได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะจึงจำเป็นที่จะต้องรู้ วิธีการหรือว่ารู้ข้อมูลนะในการ save ตัวเองนั่นเองนะฮะทีนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะฮะที่จำเป็นที่เราจะต้องโหลดใส่ไว้ในมือถือของเรานะครับโอเคฮะเอามาดูกันเลยนะครับ โอเคนะฮะแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะชื่อว่า Air โฟร์ Thai นะฮะซึ่งก็คือนะครับตัวนี้นะครับ คือแอปตัวนี้นะฮะ Air โฟร์ Thai นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store นั่นเองนะคือก็เป็นโหลด Air โฟร์ Thai ตัวนี้มานะครับนะตัวนี้เลยนะครับซึ่ง ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเป็นไฟล์แอปพลิเคชันไฟล์ไม่ใหญ่นะครับก็คือสามารถที่จะโหลดติดมือถือเราไว้ได้นั่นเองนะฮะ นะครับโอเคนะฮะหลังจากนั้นเราก็นะครับก็คือคลิกเข้าไปที่ตัว Air โฟร์ Thai เลยครับ โอเคฮะหลังจากที่เราเข้ามานะครับที่ตัว เราที่เราเปิดแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai นะฮะขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะจะมีแถบสีสีน้ำเงินและสีเขียวให้เราเห็นแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะก็จะมีอยู่สอง ฟังก์ชันใหญ่ๆก็คือสถานการณ์คุณภาพอากาศโดยรวมนะครับกับรายงานสถานการณ์ PM สองจุดห้า นะฮะคุณภาพอากาศโดยรวมหมายความว่าคือจะรวมทั้งฝุ่นละอองต่างๆทั้ง PM สิบ ฝุ่นละอองขนาดใหญ่นะครับ PM สองจุดห้า ฝุ่นละอองขนาดเล็กจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆนะฮะ โอเคเบื้องต้นเราจะลองเข้าไปดูคุณภาพอากาศโดยรวมก่อนนะครับโอเคกดเข้าไปเลยครับ นะฮะพื้นที่หลักนะฮะของแอปพลิเคชันถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะพื้นที่แรกที่จะขึ้นมาตามสถานีตรวจวัดนะครับ พื้นที่แรกของกรุงเทพก็คือจะเป็นเขตพญาไทนะครับนะ โอเคทีนี้ เราบันทึกวิดีโอนะฮะในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะฮะช่วงเวลา มันจะวัดวัดค่าของมลพิษอยู่เป็นช่วงเป็นเป็นเป็นช่วงละชั่วโมงนะครับอันนี้ยังอยู่ในเรทของช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับซึ่งจริงๆผมบันทึกอยู่เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาที นะครับโอเค อันนี้คือเขตพญาไทนะฮะก็คือคุณภาพอากาศโดยรวมก็คือ เจ็ดสิบสี่ นะครับก็คืออยู่ในสีเหลืองเป็นสีเหลืองก็ถือว่าคุณภาพปานกลางนะครับนะทีนี้คุณภาพต่างๆแบบนี้มันจะมีคำแนะนำด้วยนะครับ ถ้าขึ้นสีเหลืองนะครับก็มีคำแนะนำสุขภาพยังไงบ้างประชาชนทั่วไปนะครับสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกตินะฮะส่วนกลุ่มเสี่ยงหมายความว่าโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบหายใจนะครับก็ควรเฝ้าระวัง เรื่องสุขภาพนะฮะถ้ามีอาการเบื้องต้นเช่นไอจามไอจามหายใจลำบากระคายเคืองตานะครับนะควรจะลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งคือก็ไปได้แต่ว่าก็ควรจะไม่ไม่ได้ไปอยู่กลางแจ้งตลอดเวลาที่เราจะไปสูดมลพิษอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะไม่เหมาะ แต่เบื้องต้นก็ต้องสวมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับไม่ให้ป้องกันเฉพาะโควิดนะฮะจริงๆฝุ่นละอองมันเกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับโอเคทีนี้ผมอยากจะให้ดูว่าตอนนี้ผมบันทึกเทปบันทึกคลิปวิดีโอนะครับอยู่ที่เขต บึงกลุ่มนะฮะ มาดูว่าในเขตบึงกลุ่มที่ผมบันทึกอยู่นี้นะฮะมัน มีมลพิษมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคขึ้นมาแล้วครับแขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มนะครับ คุณภาพอากาศโดยรวมนะฮะในเขตบึงกลุ่มณวันนี้นะครับก็ถือว่าคุณภาพเริ่ม มีค่ามีค่ามลพิษค่อนข้างจะสูงนะครับ PM สองจุดห้า นะครับอยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ หกสิบสาม ไมโครกรัมนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับนะ ก็มีคำแนะนำเหมือนกันนะครับถ้าเป็นสีส้มแนะนำว่าอย่างไงครับประชาชนทั่วไปควรเฝ้าระวังสุขภาพถ้ามีอาการเบื้องต้นเช่นกันนะครับไอหายใจลำบากระคายเคืองตา ก็ควรจะลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะหรือต้องใช้อุปกรณ์ในการป้องกันถ้ามีเหตุจำเป็นต้องออกไปทำกิจกรรมด้านนอกนะฮะถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างที่ผมบอกคือถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องภูมิแพ้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะฮะสวมหน้ากากอนามัยหรือถ้ามีแว่นนะฮะกันฝุ่นที่จะเข้าตาด้วยก็ยิ่งดีนะครับนะ ยิ่งดีเลยนะครับถ้ามีอาการทางสุขภาพเช่นไอหายใจลำบากตาอักเสบแน่นหน้าอกปวดศีรษะ หัวใจเต้นไม่ปกติหรือว่าคลื่นไส้อ่อนเพลียเนี่ยต้องรีบปรึกษาแพทย์ นะครับโอเคอันนี้คือเป็นคุณภาพอากาศโดยรวม นั่นหมายความว่าเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนอยู่ในเขตไหนก็ลองโหลดแล้วก็ลองคลิกดูนะฮะเสิร์ชเข้าไปดูนะฮะทีนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง ดูเฉพาะใน ค่าของ PM สองจุดห้า นะครับ ให้เพื่อนๆกดลูกศรซ้ายมือด้านบนครับย้อนกลับมาครับย้อนกลับมา แล้วก็ไปที่หน้าหลักนะครับเรากดไปที่หน้าหลักนะครับ โอเคนะครับ สลับการเข้าชมคุณภาพอากาศก็คลิกไปตรงนี้เลยครับ ตรงลูกศรขวามือนี่เลยครับข้างบนนี้เลย คลิกเข้าไปครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆกดไปที่แถบสีเขียวครับ รายงานสถานการณ์ PM2.5 กดเข้าไปเลยครับ นี่ นะครับ แน่นอนครับ ตอนนี้ที่เขตพญาไทนะครับ กรุงเทพนะครับ PM2.5 อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ไมโครกรัมนะฮะก็ถือว่าอากาศดีครับนะคุณภาพอากาศดีเป็นสีเขียว ถ้าจะให้ดีมากๆคือจะเป็นสีฟ้านะครับนะถือว่าสีเขียวก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีครับนะ ดีอย่างนี้หมายความว่าไงคำอธิบายครับ คุณภาพอากาศดีสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้และท่องเที่ยว ได้ตามปกติครับ ถือว่าอากาศดีครับนะ ช่วงเวลานี้นะครับนะเขตพญาไทถือว่าอากาศโดยรวมนะถือว่าดีนะครับ นี้โอเคเช่นเช่นกันครับ ผมอยู่ในเขต บึงกลุ่มนะฮะตอนนี้บันทึกคลิปวิดีโออยู่ที่เขตบึงกลุ่มก็มาดูที่ว่าเป็นยังไงบ้าง เฉพาะค่า PM2.5 นะครับ เริ่มมีผลกระทบก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีมลพิษค่อนข้างจะเยอะนะครับนะ นะครับ ยังมีมลพิษเยอะอยู่นะครับ นี่ฮะคำเตือนครับ ถ้าขึ้นสีส้มก็แสดงว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับ ควรเฝ้าระวังสุขภาพนะครับ ถ้ามีอาการเบื้องต้น เช่นกันนะครับ ไอหายใจลำบากระคายเคืองตา ควรลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ และควรใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตนเอง หากมีเหตุจำเป็นต้องออกไป ในพื้นที่นะครับโอเค ส่วนกลุ่มเสี่ยงอย่างที่บอกไปมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ระบบหายใจต่างๆนะครับ ก็ควรลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันตนเองนะครับเพราะว่าต้องเดินทางต้องอะไรเงี้ยครับบางทีโดยเฉพาะคนที่เดินทางโดยรถประจำทางนะครับ ที่จะต้องที่ไม่ใช่รถปรับอากาศบางคนต้องเจอรถนั่งบนรถเมล์อย่างเงี้ยฮะหรือว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์ที่ต้องสูดควันพิษเต็มๆเงี้ยคุณต้องหาหน้ากากอนามัย ป้องกันฝุ่นละอองนะฮะรวมถึงอาจจะมีแว่น ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาแว่นไม่ไม่ได้มีปัญหาสายตา อาจจะเป็นแว่นกระจกใสๆธรรมดาป้องกันฝุ่น นะครับ ที่จะเข้าตาได้ก็ยิ่งดีนะครับ ก็สวมๆไปหรือเป็นแว่นกันแดดแบบบางๆก็ได้ไม่ต้องเข้มมากอะไรเงี้ยครับ ส่วนกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ควรลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นกันนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตัวเองนะครับ เหมือนเดิมครับคำเตือนก็คือถ้ามีอาการทางสุขภาพเช่นไอ หายใจลำบากตาอักเสบแน่นหน้าอกนะครับ ปวดศีรษะ หัวใจเต้นไม่ปกตินะครับคลื่นไส้อ่อนเพลียก็ควรปรึกษาแพทย์ เห็นไหมครับว่า อพอเรามีแอปพลิเคชันตัวนี้มันสามารถที่เราจะสามารถที่จะเช็คคุณภาพอากาศได้ แล้วเราก็จะรู้เบื้องต้นว่าเราควรจะปฏิบัติตนยังไง เพื่อ เราจะไม่ออกไปเผชิญกับมลพิษนะครับ ทั้งฝุ่นละอองจากการขนส่งคือการที่รถมันวิ่งก็มีฝุ่นละอองขนาดที่เป็นฝุ่นละอองที่มันฟุ้งกระจายบนถนนเนี่ยคือส่วนหนึ่งก็คือ เวลารถวิ่งมันจะมีฝุ่นละอองใช่ไหมครับอันนี้คือเรียกว่าฝุ่นละอองขนาดใหญ่ แต่ถ้าเป็นควันเนี่ยนะฮะก็คือเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กนะฮะควันรถเนี่ยนะฮะซึ่งมันมีจำนวนมหาศาลรถยนต์วิ่งบนถนนจำนวนมหาศาลต่อวันฉะนั้นมลพิษมันไม่ได้หายไปไหนฉะนั้นสิ่งแรกที่เราทำได้เบื้องต้นก็คือว่าเราก็ควรต้องหาอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเอง เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่สูดอากาศที่มีแต่มลพิษมากเกินไป ซึ่งอากาศในมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงโดยเฉพาะเชื้อเพลิงฟอสซิลคือพวกน้ำมันอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะมีสารก่อมะเร็งนะครับที่มันสะสมในร่างกายของเรา จำเป็นที่เราจะต้องใส่หน้ากากอนามัย ไม่ใช่ป้องกันโควิดอย่างเดียวนะครับ จริงๆมลพิษในเมืองเนี่ยคือมันค่อนข้างมันมีตลอดเวลาอยู่แล้ว จึงจำเป็นที่เราจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกวันด้วยซ้ำไปเมื่อออกนอกบ้าน นะครับโอเคนะฮะนี่เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่อยากแนะนำเพื่อนๆให้ลองโหลดมาติดมือถือของเราไว้นะครับนะ โหลดมาติดมือถือของเราไว้นะครับนะประมาณนี้นะครับคือ Air โฟร์ Thai นะครับ Air โฟร์ Thai นะครับแอปนี้เลยนะนะครับให้เพื่อนๆไปโหลดมานะครับ แล้วก็ติดตั้งนะก็ความจุของแอปพลิเคชันไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด เมกะไบต์ก็ซึ่งก็ สามารถที่จะ install หรือว่าลงไว้ในเครื่องมือถือของเรานะครับ ไว้ไว้เช็คคุณภาพอากาศ รวมถึงน้องๆนักศึกษานักเรียนที่กำลังทำรายงานเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของมลพิษต่างๆ ก็ยังสามารถที่จะเอาข้อมูลนะฮะจากตัวนี้ที่เราโหลดไว้เนี่ยไปเป็นข้อมูลในการที่จะประกอบในรายงานงานวิจัยของเราเรื่องของมลพิษเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ด้วยนะครับก็ก็ขอบคุณแอปพลิเคชันดีๆนะฮะจากกรมควบคุมมลพิษนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับนอกจากการดูแลป้องกันตัวเองจากมลพิษแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของโควิดด้วยนะครับ ก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดี นอกจากป้องกันภายนอกแล้วอาหารการกินก็สำคัญนะครับ เรื่องของประเทศไทยโชคดีเรามีสมุนไพรต่างๆ ที่มีสารในการที่ยับยั้งไวรัสต่างๆ ได้ แต่ว่า ยุคปัจจุบันนี้คนไทยไม่ค่อยทานอาหารไทยไปกินอาหารตะวันตกอาหารกินอาหารต่างชาติมากเกินไป จนทำให้เราขาดภูมิคุ้มกันไป อาหารสมุนไพรของไทยเกือบแทบเรียกว่าหลากหลายชนิดแทบทุกชนิดที่อยู่ในเมนูอาหารของไทยเนี่ย มันมีสารยับยั้งมีสารต้านทานมีการมีสารเสริม หรือว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไป เพลิดเพลินกับการกินอาหารต่างชาติมากเกินไป ถึงเวลาที่เราต้องหันกลับมาทานอาหารไทยที่มีเครื่องปรุงที่เป็นสมุนไพรมากขึ้น นะครับเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราด้วยนะครับโอเคนะฮะฝากแอปพลิเคชันดีๆนี้ไว้นะครับ แอร์ โฟร์ Thai นะฮะก็คือโหลดไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเห็นว่าโอเคฮะคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก กด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆแบบนี้ให้กับพี่น้องคนไทยของเราทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะฮะ เราจะชนะไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ